ปริศนาโลงศพกลางคลอง เหตุการณ์เกิดขึ้น ตอนที่ออกไปหาปลาในจังหวัดนครปฐม เมื่อประมาณสิบห้าปีที่ผ่านมา ตอนนั้นคุณเพชรกำลังศึกษาอยู่ระดับประถมต้น บ้านของคุณเพชรอยู่ติดแม่น้ำท่าจีน อำเภอนครชัยศรีส่วนที่ตั้งของบ้านจะอยู่ระหว่างกลางของวัดสองวัด วันนั้นคุณเพชรและคุณน้าได้พายเรือออกไปหาปลากันสองคน ก็พายกันไปหาแถวแถวแม่น้ำข้างๆวัดที่อยู่ใกล้บ้านก่อน แต่ก็จับปลาไม่ได้เลย จึงได้พายเรือเลยวัดขึ้นไปอีกหน่อย จนเวลาประมาณห้าทุ่ม คุณเพชรสังเกตเห็นเด็กหญิงผมสั้นใส่ชุดนักเรียน ตัวเปียกไปทั้งตัว นั่งหันหลังอยู่ที่โต๊ะไม้หินอ่อน ซึ่งรู้ได้ทันทีว่าไม่ใช่คนแน่นอน คุณเพชรก็หันไปมองหน้าคุณน้า คุณน้าพยักหน้าเป็นเชิงว่าให้ไปที่อื่นดีกว่า คุณน้าจึงพายเรือไปหายังอีกวัดหนึ่ง ที่อยู่ไกลออกไปหน่อยพอพายเรือไปถึงวัดอีกที่หนึ่ง ก็ได้เอาเรือเข้าไปจอดข้างๆฝั่ง แล้วนั่งตกปลากัน แต่อยู่ๆ ก็มีลุงแก่ๆโผล่ขึ้นมาจากน้ำ ใกล้ๆเรือที่คุณเพชรกับคุณน้านั่งอยู่ แต่เป็นคุณลุงที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้าน ซึ่งรู้จักกันดี คุณเพชรจึงถามไปว่า มาทำอะไรครับลุง ลุงก็ตอบว่า มางมหอยแถวนี้ไปขายว่าหลาน แล้วอยู่ๆ คุณน้าก็พูดว่า ปะ ไม่ต้องหาปลาละ กลับเลยดีกว่า คุณเพชรกับคุณน้าก็พายเรือกลับออกมา ได้ประมาณครึ่งทางก็จะถึงบ้าน ปรากฏว่าได้ยินเสียงพายเรือตามหลังมา คุณเพชรจึงหันหลังกลับไปมอง แต่ก็ไม่เห็นมีอะไร มีแต่ความมืดมิด แล้วคุณเพชรก็สังเกตสีหน้าของคุณน้า ไม่ค่อยสู้ดีนัก แล้วก็เหมือนว่า คนที่พายเรือตามมาข้างหลังจะเร่งฝีพายขึ้นมาอีก เหมือนจะพยายามตามให้ทัน คุณเพชรก็พยายามมอง คุณน้าก็รีบพาย เหมือนกำลังจะเร่งหนีเจ้าสิ่งนั้นอยู่ จนประมาณห้านาที เสียงพายจากด้านหลังก็เหมือนกับว่าจะตามมาติดๆอยู่ที่ท้ายเรือ ทั้งคุณเพชรและคุณน้าก็หันกลับไปมองพร้อมกัน แสงไฟฉายจากบนหัวของคุณน้าก็ฉายส่องไปด้านหลัง ปรากฏว่าเห็นเป็นโลงศพสีขาวๆลอยตามหลังมาติดๆ คุณเพชรมองตาค้างตัวแข็งทื่อ คุณน้ารีบจ้วงไม้พายลงน้ำแล้วออกแรงพายสุดชีวิต แต่ไม่ว่าจะพายเร็วเท่าไหร่โลงศพมันก็ยังลอยตามมาติดๆจนชนเข้ากับท้ายเรือ ดังตึกตึก คุณน้าพยายามไม่เหลียวหลังกลับไปมองเอาแต่ออกแรงพายเต็มกำลังอย่างเดียว จนเหมือนจะทิ้งช่วงห่างออกมาได้พอประมาณ อยู่ๆก็ได้ยินเสียง ลักษณะเหมือนเสียงคนกระโดดลงน้ำ คุณเพชรจึงพยายามมองหาต้นตอของเสียง จนไปเห็นอะไรบางอย่าง กลมๆดำๆคล้ายกับหัวคน โผล่ขึ้นมาจากน้ำครึ่งหัว กำลังลอยเข้ามาหาจากข้างๆฝั่งแม่น้ำ คุณน้าไม่รอช้าไม่สนใจอะไรทั้งนั้นจ้ำพายเรืออย่างเดียว ส่วนคุณเพชรนั่งพนมมือสวดมนต์แบบผิดๆถูกๆจนกลับไปถึงบ้าน จึงมานั่งคุยกัน คุณเพชรก็ถามคุณน้าว่า เห็นเด็กผู้หญิงนั่งอยู่ตรงโต๊ะไม้หินอ่อนไหม คุณน้าก็ตอบว่าเห็น เมื่อไม่กี่เดือนก่อนมีเด็กถูกฆ่าแล้วข่มขืน แล้วทิ้งศพไว้อยู่แถวๆนั้น แล้วลุงคนที่โผล่ขึ้นมาจากน้ำแกเมาเหล้าตกน้ำตายเมื่อไม่กี่อาทิตย์ที่ผ่านมา ส่วนโลงศพที่ลอยตามหลังมา ก็ไม่รู้ว่า เป็นโลงศพของใคร เพราะที่แม่น้ำหลังวัด คนจะจมน้ำตายกันเยอะ